มาแล้วครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน ID สายฟรีนะฮะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะ ไปไต่อันดับลานประลองกันสักหน่อยนะครับ อ๋อลืม เดี๋ยวรางวัลเนี่ย เดี๋ยวมาประกาศท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปเล่นไต่อันดับลานประลองกันสักหน่อยนะ วันนี้ rate การ์ดอัพดาวมาพอดีนะครับ ก็เลยหาการ์ดมาอัพการ์ด buff ให้ทัตสึมากิเป็น 3 ดาวทุกชิ้นแล้วนะครับ 3 ชิ้น ตอนนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 560,000 นะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะแบกได้หรือเปล่านะครับในอันดับลานประลอง เดี๋ยวไปลุ้นของส้มกันสักหน่อยนะฮะ สักชิ้น 2 ชิ้นนะครับ อยู่นี่ชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ในร้านค้าอีกชิ้นหนึ่งนะ โอเคมาผสานไปเลยครับ เป็นเน็กไทสูทเหรอ เน็กไทสูทมันก็ต้องเป็น HP HP เปอร์เซ็นต์แล้วปะ อย่างเงี้ย <laughs> ของ่ายเกิน แต่ว่าไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ID นี้มันมีแล้วอะมาชิ้นที่ 2 เป็นเซตนักรบนะฮะ กดซื้อไปครับ โจมตีโจมตี เสียดายอะไม่ใช่โจมตีเปอร์เซ็นต์ ไม่งั้นสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเน็กไทให้ด้วงก่อนนะว่ามันครบเซตหรือเปล่าเนี่ยมันมีแล้วอะครับ แล้วก็ไม่ครบเซตด้วย ของเกียร์โล เฮ้ย HP HP เปอร์เซ็นต์เฮ้ย เอามาใส่ให้เกียร์โลได้ อันนี้มันเป็นลด damage ใช่ไหม เพราะว่าเราเน้นเลือด ด้วงก็มีครบแล้วอะถ้า ID หลักมีอย่างนี้นะ เลือดด้วงพุ่งแน่ เอามาแทนชิ้นนี้ได้นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปไต่อันดับลานประลองกันสักหน่อยนะฮะ ก่อนจะประกาศผลรางวัล ตอนนี้อยู่อันดับที่ 78 เลยเหรอ ใครดี เอาอันดับที่ 76 เลยแล้วกันนะฮะ ใครเนี่ย ภาษาจีนซัวเถานะฮะ <laughs> โอเค เอาเป็นคนนี้แล้วกันนะฮะ เขาใช้เป็นคอเกียร์โลด้วย แต่ว่ายุงเขาก็5ดาวม่วงเหมือนกันนะเนี่ย ไปฮะ ลุย เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นหน้ากากหวานผมเร็วกว่านะฮะ บทเพลงบันดาลใจครับ buff ความเร็วให้ทัตสึมิกิกับยุงนะ ตบหน้าโกเกสึด้วง เฮ้ย แต่ว่าโซนิกเขาก็ยังเร็วกว่า ฝังสีเงา สับเกียร์โลผมมาที่4,200,000 เกียร์โลผมตายนะฮะ แล้วก็ยุงผมจู่โจมพริบตาปาดด้วงเข้าไปที่5,300,000 แต่ว่าด้วงเขายังติดไม่ย่อท้อนะ แล้วก็ตามด้วยเลือดหินทำลายฟ้าจากทัตสึมิกิฮะ มาดู damage ครับ บึ้มเข้าไปที่6,200,000 นะ ยุงเข้าไปไล่โจมตีราชานั่นฟ้าตายนะ แล้วก็จู่โจมพริบตาจากยุงฝั่งเขาสวนคืนมาบ้างนะครับ ปาดวัคซีนแมนมาที่4 ล้าน โอ้โห กัดก่อนไม่ได้กัดก่อนเลย ตามด้วยหมัดโกเคสึนะฮะ บึ้มเข้ามา 1,300,000 ยุงเข้ามาไล่โจมตีหน้ากากหวาน เกียโรเขาไม่มีลูกไฟชี้หน้าโอ้โหหน้ากากหวานงี้ เธอหน้าไม่ได้บัฟความเร็ว โดนเปิดก่อนรัวๆอีกแล้วนะฮะ หมัดฮุกอาชูราครับผม อันติฮิวเลือดขึ้นมาฮะ ดวงเขาโดนฟอสชิลตายนะครับมาเข้าสู่ turn ที่2นะครับฝังสีเงาสับด้วงผมมาจังหวะนี้ฮะปั๊บเข้ามา 1,500,000นะครับติดโล่นะยุงเข้ามาไล่โจมตีซ้ำอีก 1,500,000แล้วก็ต่อด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงฝั่งเขาปาดด้วงมาที่ 2,600,000ไม่เข้าเลยนะครับ มาจู่โจมพริบตาผมปาดสวนคืนบ้างนะครับปาบเข้าไปที่ 6,400,000 เกียโรตายนะฮะแล้วก็โกเฮสึโดน เซตป่าเถื่อนตายไปด้วยนะครับผลจากเซตป่าเถื่อนนะยุงเขามาไล่โจมตีโซนิกตายนะครับดวงมันมีลูกไฟก็ต่อยธรรมดามา ยุงเขาไล่สับอีกทีนึง เอาละฮะเข้าสู่ turn ที่3นะครับ มาจู่โจมพริบตาจังหวะนี้ฮะ ปาดด้วงผมมาปาบเข้าที่ 2,600,000ไม่ตายนะฮะด้วงผมยืนอยู่นะยุงผมสวนคืนบ้างนะครับปั๊บเข้าไป 2,600,000เรียบร้อยครับเก็บยุงเขาไปได้นะ ด้วงผมก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย อีกสักรอบแล้วกันนะฮะเมื่อกี้รีหาทีมมาหาไม่เจอนะครับมีแต่คอปูบอมอะสู้ไม่ได้ผมก็เลยเนี่ยมาเจอ ID ตัวเองพอดี เมื่อกี้ก็ไปเปลี่ยน ID หลักอะไปเป็นทีมปีศาจล้วนเลยนะครับ คนอื่นสู้ไม่ได้นะ คอปูบอมอีกไม่ไหวนะฮะ นี่เอาเป็นสู้ทีมตัวเองแล้วกันนะฮะทีมปีศาจล้วนของ ID หลักเลยนะผมเพิ่งไปเปลี่ยนตัวมาเมื่อกี้นะฮะ ไปครับ จะสู้ได้แค่ไหนนะ เริ่มมาใน turn แรกก็จะเป็นหน้ากากหวาน ID นี้ได้เปิดก่อนนะครับบทเพลงบันดาลใจฮะ ตบหน้าด้วง1ทีเกียโล1ทีแล้วก็มาซ้ำที่ด้วง1ทีนะฮะต่อด้วยจู่โจมพริบตาจากยุงป๊าบเข้าไปที่ 6,200,000โอ้โห โคตรแรงเลยนะฮะ ด้วง ID หลักยืนไม่ไหวเลยนะครับตามด้วยทัตสึมากิเลื่อนหินทำลายฟ้าไปครับ ยุงเข้าไปเลยโจมตีโซนิกไม่ได้เล่นเลยนะ2ตัวนะฮะมาหมัดโกเคสึ ID หลักได้สวนขึ้นมาบ้างนะฮะ 8,300,000 ยุงเข้ามาไล่โจมตีวัคซีนแมนตายไป แล้วก็ต่อด้วยฟินิกแมนหงลูกไฟล้วงแถวหลังไปครับ บึ้มเข้ามาที่ 2,900,000 ยุงก็เข้ามาเก็บเกียร์โลไปได้นะ ต่อด้วยจู่โจมพริบตาฮะ ดวงยืนไหวไหมป้าเข้าไปที่ 5,900,000 ติดไม่ย่อท้อนะครับ เกียร์โลไม่มีลูกไฟก็ชี้หน้าให้ยุงเข้ามาไล่โจมตี ไล่โจมตีแต่ก็ยังติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วก็หมัดฮุกอาชูรา อันติฮิวเลือดคืนมาครับ มาเข้าสู่ turn ที่2นะครับ บทเพลงบันดาลใจไปอีกรอบหนึ่งฮะ ร้องเพลงให้ฟินิกแมนฟังไปหนึ่งที แล้วก็จู่โจมพริบตาฮะ ulti ฟรีๆไป 5,300,000 นะครับ ตามด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าจากทัตสึมิกิ บึ้มเข้ามา 1,800,000 เอาทำไมเบาจังวะเนี่ย แล้วก็โกเคสึได้สวนคืนมาบ้างนะครับ หมัดโกเคสึบึ้มเข้ามาจังหวะนี้ฮะ 4,200,000 ยุงก็เข้ามาเก็บทัตสึมิกิไปได้นะครับ แล้วก็ฟินิกแมนลุกขึ้นมาฮะ หงลูกไฟ ulti ใส่ด้วงไปจังหวะนี้ครับ บึ้มเข้าไปที่ 2,400,000 ตามด้วยยุงเข้าไปไล่โจมตีเก็บด้วงไปได้อีกนะฮะ โอ้โห ยุงไล่โจมตีแรงนะเนี่ย 2,600,000 เลยอะเกโลไม่มีลูกไฟก็ชี้หน้าเข้าไป 2,200,000 เอาไปอีก 2,200,000 เรียบร้อยฮะ หน้ากากหวานเหลือตัวเดียวแล้วครับทำอะไรไม่ได้นะ โมโหฮะ ไล่ตบหน้าไปคนละทีนะฮะ4ตัวที่เหลือ หมัดโกเคสึครับ บึ้มไป ยุงก็เข้าไปไล่จิก เรียบร้อยฮะ ไปประกาศผลรางวัลกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ และคนที่ได้รางวัล ได้แก่ ก็คืออ้าวยังไม่ใช่นะครับ4คนนี้นะฮะที่เลือกมา เดี๋ยวตัดออกทีละคนนะครับ ให้เหลือแค่คนเดียวนะครับ และคนแรกที่จะโดนตัดออกไปก็คือ เฮ้อโดนฟันดังชิงเลยนะครับ คนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจนะ เดี๋ยวผมไว้มีโอกาสก็จะหารางวัลดีๆมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะฮะ แค่คอยติดตามกันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมีรางวัลมาแจกต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับ และคนต่อไปฮะ คนที่2ที่จะโดนตัดออกก็คือ เหลือ2คนแล้วนะครับ มา และคนที่ได้รางวัลได้แก่คุณโคโตรินะฮะ ก็ยินดีด้วยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวทักแชทมาเอา user กับ password ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ